สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
สวัสดีครับผมแฟนคลับทุกท่านครับผม
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็มาตามต่อแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพี่เบิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดก่อนงวดที่ผ่านมาพี่เบิ้มก็ให้เลขแม่นมากก็คือให้วิ่ง6แล้วก็ให้ 61กับ 66เนาะเลขก็ออก61กับ96ก็ถือว่าพี่เบิ้มฝันแม่นมากๆแล้วก็ได้ลงคลิปต่องวดไปแล้ววันนั้นค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
วันนี้ก็อีกไม่กี่วันเลขก็จะออกก็เลยมาหาพี่เบิ้มอีกครั้งหนึ่งพี่เบิ้มบอกว่าฝันดีแล้ว
ครับ
ค่ะพี่เบิ้มฝันวันไหนคะพี่
ฝันเมื่อคืนนี่ครับผม
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยเนาะ
สดๆร้อนๆเลยครับผม
ค่ะวันนี้ก็ฝนตกพี่ทำอะไรอยู่ในสวนคะ
โอ้ยครับ ทำได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอหย่างแน่ครับเนี่ย
อ๋อใส่ปุ๋ย
ครับใส่ปุ๋ยบัก ข้าวโพดแน่ข้าวโพดแน่ ฟักทองแน่นะครับผม
ค่ะอ๋อใส่ปุ๋ยวันนี้อากาศดีไม่ร้อนเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีฝนตกสลับกับตกๆหยุดๆอย่างนี้ทั้งวันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะก็อากาศก็หนาวเย็นพอสมควรค่ะวันนี้ไก่พี่เบิ้มไปไหนแล้วคะมีแต่คนชอบไก่พี่เบิ้มเลย
นี่เด้มาแล้วนี่
นะ
ไอ้เท้ามานี่ลูกเนี่ย
อ่ะ
เท้ามานี่ลูก
พี่เรียก แล้วเขามองพี่เบิ้มนะ
นะ
มีแต่คนบอกว่าไก่พี่เบิ้มสวยชื่ออะไรนะคะพี่
เท้าทองครับผม
เทาทองพี่เบิ้มเรียกน้องเทาทอง
ครับผม เอ้เท้าทองมานี่ลูกเนี่ย
มาอยู่กับพี่เบิ้มกี่ปีแล้วคะ
ประมาณเกือบ3 ปีแล้วครับผม
3 ปีอันนี้ชื่อเทาทองเนาะสวยด้วยสีสวยเนาะ
ครับผม ครับ
นะฮะก็จะไม่ไปไหนไกลเนาะจะวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับพี่เบิ้ม
ครับ มันเวียนที่นี่ละ
ค่ะจะไม่ไปไหนไกลค่ะอยู่ติดพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เบิ้มเล่าฝันให้ฟังหน่อยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้างเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่ก็ ฝันว่ามี ผู้ชาย3 คนเนาะขับรถปิกอัพมา
ค่ะ
ส่วนแม่ไปซื้อของเนาะ ไปซื้อของก็เลยว่าบอกกับ
ค่ะ
พ่อกับแม่ว่าบ่ต้องไปซื้อดอกอยู่ของอยู่บ้านก็มีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิบังคับไอ้แม่ขึ้นรถนะ
อืม
ผู้ดีเพิ่นก็ มีเรื่องกันแน่เพิ่นก็เลยถอยรถลงมาตรงตะห้องในหน้าบ้าน
ค่ะ
บ้านนี้ผมก็เลยไปเพิ่นก็พากันไอ้ซุกไอ้ยูรถขึ้นซอยกันหน้า3 คน
ค่ะ
มาดิ ผู้ดีเฒ่าพ่อใหญ่นึงจูงง้อมา
ค่ะ
ครับไอ้ พอรถขึ้นจากลมหน้าบ้านแล้วไปชนงัวเราตายซึ่งเจ้าของคน
ทั้งงัวทั้งคน
ตาย ครับอยู่หน้าบ้านเลยมุนเอเล่เลยครับ
โอ้
ผมก็ตกใจเพิ่นแล่นน้ำไอ้แล่นน้ำรถพยายามแล่นบ่ทัน
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยกลับมาบ้าน
ค่ะ
ครับก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านมานอนอยู่ข้าวนึง อันออกมาเบิ่งไก่บ้านนี้ก็เลย ประมาณตี 2นะครับมาฝันอีกวันนี้ฝันว่าเขาไปในป่า
ค่ะ
ฝันว่าหมุนป่าเขาไปหกแข้งไปพ้อพระธุดงค์
ค่ะ
ไปพ้อพระธุดงค์พนนไอ้เพิ่นนั่งคือไข่คือว่านั่งไอ้สวดมนต์นะครับในพระลานหินครับผม
สมาธิ นั่งสมาธิเหรอ
นั่งสมาธิครับ
ค่ะ
ก็เลยถามหลวงพ่อว่าเอ้าหลวงพ่อคือยังมาอยู่ในป่าไอ้หกสี่องค์เดียวนั่น นะบ่ได้ ไอ้หลวงพ่อบ่ได้มาอยู่องค์เดียวเด้ล่ะ มีลูกชายมาอยู่นำเพิ่นว่า
อ๋อ
ห่วย ก็เลยถามเพิ่นว่าพระจะได้คือสิมีลูก
ค่ะ
<laughs> บ่แม่นลูกแล้วนั่นเพิ่นว่าลูกคือกุมารทองเพิ่นว่านะครับ
อ๋อค่ะ
กุมารเพิ่นว่าลูกกุมารมาอยู่นำอยู่นี่หลายปีแล้วเพิ่นว่า
อืม
พอดีเพิ่นก็เลยเว้า ถามกันไปกันมาว่าโยมมากก็ดีแล้วเพิ่นว่าอันนี้หลวงพ่อนี่ อยากให้โยมมาไปเลี้ยงซอยแหน่เพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อนี่อยู่ป่ามากก็ หลายปีแล้วบ่มีนมบ่มีน้ำบ่มีหมากไม้ให้กินเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
จังได๋ก็ เอาไปเลี้ยงซอยหลวงพ่อแหน่เพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าโอ้ยว่า ผมเฮือนผมก็หงๆเฮือนหลังน้อยๆก็บ่มีหม้องอยู่ บ่มีหม้องอยู่สิไปอยู่ไสบัดนี้กุมารเพิ่นก็เลยตอบกลับมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่เห็นตัวเพิ่นเด้
ค่ะ
เพิ่นตอบกลับมาว่าก็ไปอยู่เฮือนพ่อเด้เพิ่นว่าอยู่เสาหน้าเฮือนนั่นเพิ่นว่า
อืม
เอาเสาหน้าเฮือนพ่อนั่นน่ะเพิ่นว่ามองพ่อ เอามองห้อยไว้นั่นเอ้า
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้า กูฮู้ว่าไอ้พ่อเอามองอันห้อยไว้ในเสาหน้าเฮือนนั่น
ค่ะ
ฮู้แล้วไปเบิ่ง 2-3 มื้อแล้วเพิ่นว่าสิไปอยู่นำเพิ่นว่า
อ๋อ
ไอ้สิไปอยู่นำอันสิไปอยู่นำไปเบิ่งไว้ 2-3 มื้อแล้วเพิ่นว่าสิไปอยู่ในเสาต้นนั้นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เอ้ย จังได๋กันคันไปอยู่นำพ่อก็มีจังได๋ก็กินจังซั่นเด้อตามมีตามเกิดเด้อว่าซั่นแต่ว่าอันคันอยากไปอยู่นำพ่ออีหลีก็ ให้บอกเลขพ่อแน่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ไอ้ตอนนี้พ่อก็นั่งทุกข์ยากอยู่ไอ้ กันบอกพ่อเลขพ่อพ่อก็สิเฮ็ดเฮือนให้หลังงามๆนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า อันคันบอกเลขพ่อพ่อสิให้ไปอยู่นำอีหลีอยู่บ่เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็ให้ไปอยู่นำอีหลีพ่อสิเฮ็ดเฮือนให้หลังงามๆได้ล่ะว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่น ก็บอกเลขให้ไอ้09 ครับ
ค่ะ
0979
อ๋อ
ครับกับ06กับ76
อ๋อก็คือว่ากุมารบอก09
ครับผม
กับ79
ครับ
พี่เบิ้มก็เลยกัน06กับ76
ครับผม
อ๋อค่ะ
วันบ้านเลขที่นี่ก็คือ105นะครับ
อ๋อพี่เบิ้มมาบ้านเลขที่ด้วยเพราะว่ารถชนคนตายหน้าบ้าน
ครับ ครับไอ้ก็กุมารเพิ่นก็สิมาอยู่นำ
มาอยู่บ้านด้วย
ครับมาอยู่บ้านนำ
ก็บ้านเลขที่ 105เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะแล้ว รถกระบะที่ว่าชนคนตายหน้าบ้านพี่เบิ้มพี่เบิ้มจำทะเบียนได้ไหมคะ
จำไม่ได้ครับหูแต่ว่าเป็นรถ สีมาสด้า
อ๋อ
ท่องสีบอลท่องนะครับ
บอนทองแต่ไม่รู้ทะเบียนเนาะ
บ่ฮู้ทะเบียนครับ
ค่ะเหยียบคนกับวัวตาย
ครับผม
อยู่ด้วยกันเลยเนาะ
ครับอยู่หน้าบ้านเลยครับ
ค่ะก็คือพี่เบิ้มมาฝันสองฝัน
มุ่นนี่ ครับผม
ฝันแรกฝันไม่ได้เลขฝันว่ารถเหยียบคนตายหน้าบ้านตัวเองเหยียบคนกับวัวตายหน้าบ้าน
ครับ ครับ
บ้านเลขที่105
ครับ
ส่วนฝันที่สองนะฝันเห็นพระธุดงค์และพระธุดงค์ก็เลี้ยงลูกไว้คนหนึ่งก็คือกุมารเนาะ
ครับ ครับผม
แต่กุมารนั้นขอมาอยู่กับพี่เบิ้ม
ครับ
บอกว่ามาหาพี่เบิ้ม 2-3 รอบแล้ว เห็นบ้านพี่เบิ้มน่าอยู่อยากอยู่ด้วยอยู่ตรงเสาที่ห้อยมองไว้ก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะพี่เบิ้มก็บอกว่าให้อยู่ก็ได้แต่ถ้าอยากจะอยู่ดีๆให้บอกเลข เขาก็บอก09กับ79 ค่ะพี่เบิ้มเอาเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ครับผม
เลขของพี่เบิ้มเนาะ
ครับ
นี่ค่ะบ้านเลขที่105 ก็
บ้านเลขนี่ตอนนี้ก็บ้านเลขที่ครับผม
กุมารก็ขอมาอยู่บ้านกับพี่ด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะและคนก็ตายหน้าบ้านด้วยก็น่าจะเป็น105ส่วน09กับ79เป็นเลขที่กุมารบอกเพราะว่าพี่เบิ้มบอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าจะอยู่ให้บอกเลขจะได้ทำที่อยู่ให้
ครับ
ค่ะก็กัน06กับ76ด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะถ้าชอบที่สุดพี่เบิ้มชอบตัวไหนคะ
ชอบ9ครับผม
ชอบเลข 9งวดนี้ฟัดไอวิ่ง9ไหมหรือว่าไง
ครับผม ถ้าจะวิ่งนะวิ่ง9กับ0ครับผม
อ๋อวิ่ง9กับ0พี่เบิ้มบอกงวดนี้ใครอยากวิ่งให้วิ่ง9กับ 0มี0กับ9อย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะมาคู่กันหรือว่าแยกกันมา
ครับผม ครับผม แต่ว่ามาแบบ อาจจะไปแบบคนละฝั่งก็ได้แต่ว่ามี0มี9
คนละฟัง ค่ะอาจจะไป 05ก็ได้
คิดว่า ครับผม
ค่ะหรืออาจจะไป97 79อย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะก็พี่เบิ้มก็
แต่ก็ชอบ0กับ9ครับผม
0กับ9งวดที่แล้วชอบ6ให้วิ่ง 6ออกจริงๆด้วย
ครับ ครับให้วิ่ง6
งวดนี้พี่เบิ้มให้วิ่ง0กับ9มั่นใจแค่ไหนคะ0กับ9
<laughs> ประมาณเกือบ 100% ครับผม
เกือบเนาะ
ครับครับเกือบ
ค่ะเกือบก็คือใกล้ใกล้แล้ว <laughs>
ใกล้แล้ว <laughs> งวดก่อนให้ 80%
ค่ะงวดนี้เกือบ100
ครับผม
ค่ะพี่เบิ้มก็มั่นใจเนาะ
ครับผม
แล้วพี่เบิ้มจะซื้อเลขไว้ไหมคะเลขที่ให้นี้
ซื้อครับผม
เพราะว่าพี่เบิ้มไปขอเลขกุมารแล้ว
ครับผม
ถ้าเกิดว่าพี่เบิ้มเลขออกพี่เบิ้มไม่ซื้อพี่เบิ้มก็จะไม่มีเงินทำที่ก็อยู่
<laughs> ต้องไงถ้าแฟนคลับคนไหนๆถ้าไอ้ ถูกก็ช่วยกันทำให้กุมารทองเรเดอร์สร้างบ้านเล็กๆน้อยๆให้เขาอยู่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าพี่เบิ้มน่ะเขาแค่ฝันใช่ไหมคะ
ครับแค่
แต่เรื่องจริงอ่ะเขาซื้อน้ำแดงมาจริงๆ
ก็ฝันครับ ซื้อมาไม่เคยทำเลยเนี่ย
ซื้อน้ำแดงซื้อธูปมาไหว้จริงๆ
<laughs> พ่อกับแม่เมื่อวานเนี่ย กับ
<laughs> ฝันแต่ว่าเหมือนกับเราเชื่อเนาะ
<laughs> มัน ไม่กับเชื่อไม่กับเรื่องจริงเลยน่ะ
ก็เลยไหว้จริงๆค่ะไหว้ตรงเสาตรงนั้นพอดี
ครับผม ครับผม
อ๋อค่ะก็
ครับผม
ขอให้ออกตรงๆเนาะเอาเลขลงก่อนก็ได้ค่ะพี่
เขา ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่เบิ้มอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ครับผมก็ ช่วงจะเข้าปีใหม่ก็ขอให้แฟนคลับ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงใกล้จะถึงปีใหม่แล้วต้องให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกัน ทั่วหน้าครับผม
ค่ะขอบคุณพี่เบิ้มมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ